หมายถึงส้นเท้าแตกก็ฉีดเข้าไปแล้วก็ทา เป็นเจล
กลุ่มเครือข่าย ใครที่เป็นรถกลับมา ภายในงานมีการจัด
เหตุผลในการที่เราเปิดศูนย์เรียนรู้ เรามีประเด็นหลักๆอยู่2อย่าง ประเด็นที่1นั่นก็คือ บริบท ความพร้อมของจังหวัดศรีสะเกษคน มีความรู้ มีความสามารถ มีความเป็นผู้นำ และมีความหลากหลาย ประเด็นที่2เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการทำบทบาทหน้าที่ของสมาพันธ์ คณะบุคคล เป็นแบบอย่างที่ดีในการรวมตัวกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุนกีศรีสะเกษเป็นสถานที่ที่หาได้ยาก มีความพร้อม มีมิติ สภาพแวดล้อมในการให้ความรู้ที่เป็นจริง
ผมรู้สึกดีใจ ตื้นตันใจ แล้วก็ปลื้มใจมากๆ ที่การมารวมตัวกันของ คณะกรรมการสมาพันธ์ SME ไทย ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในครั้งนี้เป็นความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่ เป็นความรักเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติและโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราการเปิดศูนย์ปฏิบัติการเรียนรู้สมาพันธ์ SME ไทย ซึ่งผมคิดว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยและเป็นแห่งแรกของภาคอีสานที่เราจะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ในฐานะผู้ประกอบการรายย่อย
กำลังสบายอยู่ปรบมือพลัน ปรบมือ5 ครั้ง ให้ดีกว่าเดิม ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ดูจากมองมัน โอเค วัยรุ่นเอวีพร้อม เสียงเบาเพราะระแวงมาก สบายอยู่ปรบมือพลัน ถ้าพวกเรากำลังสบายอยู่ปรบมือพลัน ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง อย่าซ้อมอาจารย์ซ้อมอาจารย์ใจเย็นๆครับ ผมชอบมากตบเสร็จปุ๊บหันหน้าไปผมหาว่าผมเจ้าว่าย่าย อาจารย์ดูดีๆนะอาจารย์วิธีการโกงจะมีอยู่3แบบครับกิจกรรมผมกิจกรรมนี้วิธีการโกงมี3แบบแบบแรกตบแบบมีท่าแต่ไร้เสียง แบบที่2ตบแบบ slow motion เลยครับกำลังสบายจะปรบมือครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือ2ครั้ง3ครั้ง แนวตั้งนะครับ8ช่องช่องไหนก็ได้นะครับตั้ง แนวตั้งครับ แนวตั้งนะ8ต้องติดกันด้วยนะ8ต้องติดกันด้วยช่องต้องติดกันด้วย8คน หาเลยครับหาเลย หาเลยครับหาเลยขออนุญาตบันทึกภาพความวุ่นวายนี้ไว้ก่อน
มีส้มตำด้วย ทานเยอะๆนะคะ อร่อยจนเงยหน้าไม่ขึ้นเลย <laughs> อร่อยมากค่ะ <laughs> อร่อยนะคะ
สมาชิกที่เข้าร่วม ประกอบด้วยกรรมการสมาพันธ์ ประธานสมาพันธ์ตัวแทนของสมาพันธ์ แต่ละจังหวัด 20 จังหวัดรวมแล้ว 60 ท่าน เครือข่ายสมาพันธ์ SME ได้นำผลิตภัณฑ์เข้ามาร่วมบูธเพื่อจำหน่ายด้วย จำนวน 10 รายบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านสมาพันธ์ SME ไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เปิดการประชุมประจำปี 2568
ภาคอีสานของเราเหนียวแน่นจริงๆและในวันนี้ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเราคือบุคคลที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไปวัตถุประสงค์คือข้อที่หนึ่งให้มารู้จักกันให้เป็นเพื่อนกันข้อที่สองก็คือ ให้ได้รับความรู้ บางสิ่งบางอย่าง ที่จะแลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกันที่สามก็คือให้ไปมาหาสู่กันเป็นพี่น้องกันผมขอเปิดการประชุมณ บัดนี้ครับ เป็นคนเสนอชื่ออาจารย์แต่เข้ามาเลยครับ
ไม่ได้มางานผม
ของสมาพันธ์
ที่ของเรา
นะครับเพราะว่าทำงานที่ออกพื้นที่อีสานนะครับ
อยู่กับผม
ไปขายประกอบอาหารได้ นะคะก็ของทางแบรนด์ของเรานะคะจะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ มาตรฐานก็คือการต่างๆ อันนี้ก็เป็นแผนผังของโรงงานเรานะคะ โรงงานน่าอยู่เสริมสร้างความสุขทำจากเป็นเลิศมุ่งมั่นสู่มาตรฐานนะคะ โรงงานน่าอยู่นะคะ ก็คือเราจะยึดหลักการทำงานก็คือยึดหลักตาม 5 สในการดำเนินงานนะคะ ก็จะมีการทำความสะอาด นะคะเราก็จะมีการ ค่ะ
ครับ อย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้น เพื่อให้ทายาทใหม่ๆของพวกเราได้ดำเนินการต่อไป พวก พอพานคือพึ่งพา วอแหวนคือไว้ใจ กอไก่คือเกื้อกูลแน่นอนครับทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ เป็นพรรคเป็นพวกเป็นเพื่อนกัน เราจะเจอกันอีกผมขออนุญาตปิดการประชุมณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ SME อีสาน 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 SME อีสาน
จากหัวใจไม่มีใครมาเทียบ เปรียบรักเราลงเป็นรักเราอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นเป็นยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรัก ชูวาชูวา ชูวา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 ว้าวว้าวว้าว ชูวาชูวา ชูวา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 ว้าวว้าวว้าว เพลงรักเก่าๆทำหัวใจให้คืนนั้นไม่มีใครมาเทียบเปรียบสีสว่าง ให้ฉันเรียกว่าเธอที่รัก นั้นเป็นที่สุด ชูวับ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  ชูวับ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 ว้าวว้าวว้าวชูวับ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  ไม่มีใครมาให้
ขอบคุณมากนะคะ